สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ทุกๆคน นะครับ พบกันกับการเรียนรู้สูตรหวยรัฐบาลนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ หรือว่างวดหน้านั่นเอง นะครับ ใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาฟันธงตัวเลขนะครับ ในตำแหน่ง สาม ตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง นะครับผม มีปากกามีกระดาษนะครับ จดไปได้เลยนะครับ นี่คือเลขที่เราฟันธงให้นะครับ วันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ เลข สี่ เลข ห้า แล้วก็เลข เจ็ด นั่นเอง ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ติดไว้นะครับ มีโอกาสถูกรางวัลสูงมาก นะครับ เลข สี่ เลข ห้า เลข เจ็ด นะครับ ทีนี้ใครชอบคิดใครชอบคำนวณนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด นะครับ เราจะมาดูที่ไปที่มาของเลข สี่ ห้า เจ็ด ว่าคิดกันยังไงนะครับ สูตรนี้นะครับมีความแม่นยำมากนะครับ คิดออกมาแล้วนะครับ หนึ่งปีไม่เคยผิดสักงวดเลย นะครับ หนึ่งปีนะครับไม่เคยผิดสักงวดเลยนะครับ แต่ผมจะทำให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับทำให้ดูงวดหน้าเลยนะครับ เราคิดจากวันที่ สอง พฤษภานะครับ คืองวดที่เพิ่งออกไปนะครับ หกสี่สอง นั่นเอง ก็จะไปออกงวดหน้าวันที่ สิบหก พฤษภานั่นเอง นะครับ ถ้าใครมีเวลาว่างก็ลองไปย้อนทำดูเองที่บ้านได้นะครับ สูตรนี้นะครับ หนึ่งปีไม่เคยผิด นะครับผม วิธีการตั้งตัวเลขการคำนวณทุกครั้งนะครับ รางวัลที่หนึ่ง สอง ตัวล่าง โดยเฉพาะเลขหน้ากับเลขท้ายนะครับ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ต้องเรียงให้ถูกต้อง ห้ามสลับกันนะครับ จุดที่ต้องคำนวณนะครับ ดูจุดนี้ ให้วงไปที่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งนะครับ จุดแรกไปบวกหลักสิบ สอง ตัวล่างรัฐบาลตรงนี้ นี่คือจุดแรกนะครับ จุดต่อไปนะครับ ไปดูหลักสิบครั้งที่สองเลขหน้า ไปบวกหลักร้อยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง จุดที่สอง นะครับ มีปากกากระดาษก็มาร์กเอาไว้นะครับ เวลาไปคิดเองนะครับ ใช้จุดนี้ตลอด วิธีการตั้งตัวเลข เริ่มต้นนะครับ เรามีเลขคงที่ต้องตั้งคือเลขสอง สองนั่นเองนะครับ ตั้งแบบนี้ สอง สอง ต้องตั้งทุกครั้งนะครับ ทุกงวดต้องตั้งเลขสอง สองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หกบวกศูนย์ได้หกมาตั้งตัวนี้ หนึ่งบวกสามได้สี่มาตั้งตัวนี้ วิธีการบวกเลขนะครับ ให้บวกลงมานะครับ หกบวกสองจะได้แปด สี่บวกสองจะได้หก บวกให้เหลือตัวเดียวแบบนี้นะครับ แปดบวกหกได้สิบสี่ ก็คือเลขสี่นั่นเองนะครับ ไม่มีตัวทดนะครับ ได้เลขสี่ ให้เพิ่มไปหนึ่งแต้มจะเป็นเลขห้า แต่ตัวถัดไปให้เพิ่มไปสองแต้มเป็นเลขเจ็ด นะครับตัวแรกเพิ่มไปหนึ่งแต้มก่อนนะครับตัวที่สองเพิ่มไปสองแต้ม ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเลขสี่ เลขห้าแล้วก็เลขเจ็ด ฝากให้เพื่อนๆไว้พิจารณานะครับวันที่สิบหก พฤษภาคมนะครับ หรือว่า งวดหน้านั่นเองนะครับ ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับให้ติดไว้นะครับสี่ ห้า เจ็ด นี่คือที่ไปที่มาของเลขเด่นนะครับที่เราฟันธงให้นั่นเองนะครับ ลองไปทำดูนะครับหนึ่งปีไม่เคยผิดสักงวดเลย นะครับผม เรารู้เลขเด่นนะครับทีนี้ไปดูการจับคู่เลขสามตัวบ้างว่าจับคู่กันยังไงนะครับ ผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับสัก สองสาม งวดนะครับ แล้วก็จะฟันธงงวดหน้าด้วยว่าจะเป็นเลขตัวไหนบ้างวันที่สิบหก พฤษภาคมนะครับไปพิจารณาในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง นะครับผม เราเริ่มจากวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ งวดนั้นเลขที่ออกคือเลขหกหนึ่งแปดนะครับวิธีการตั้งตัวเลขนะครับเริ่มแรกนะครับ ใครที่ดูเป็นประจำก็คงจะพอจำได้เราใช้ปีพศในการคำนวณนะครับ ในตำแหน่งสามตัวข้างหลังนะครับ ห้า หก ห้าแบบนี้ ตั้งทุกหลักนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ทีนี้จุดที่เราต้องจำนะครับ จุดที่เราต้องคำนวณในแต่ละหลักนะครับจำให้ดีนะครับไปดูหลักร้อยก่อน ให้วงไปที่หลักพันรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้าบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขท้ายตรงนี้ ทุกครั้งเลยนะครับหลักร้อยนะครับใช้จุดนี้ในการคำนวณนะครับไปดูหลักสิบบ้าง วงไปที่หลักพันรางวัลที่หนึ่งบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า แล้วก็วงไปที่หลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเองนี่คือหลักสิบต้องใช้จุดนี้ตลอดเลยนะครับ ไปดูหลักหน่วยนะครับหลักสุดท้ายนะครับวงไปที่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งไปบวกหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งนะครับตรงนี้ จุดต่อไปนะครับไปดูหลักหน่วยครั้งที่สองของฝั่งเลขท้ายนั่นเองทุกงวดหลักหน่วยต้องใช้จุดนี้ นะครับเพราะว่าในแต่ละงวดนะครับเลขจะไม่ออกซ้ำกันนะครับ แต่จุดเราใช้จุดนี้ตลอดเลยนะครับ มันจะเป็นทางเดินของตัวเลขนั่นเองนะครับ เลขศูนย์มาตั้งนะครับวิธีการตั้งตัวเลข เก้าบวกเจ็ด สิบหกก็มาตั้ง ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดมาตั้งตรงนี้เลขศูนย์ มาตั้ง เก้าบวกแปด สิบเจ็ดนำมาตั้ง ตรงนี้เลขศูนย์นำมาตั้ง วิธีการบวกเลขนะครับให้ทุกคนบวกเลขลงมาแบบนี้นะครับศูนย์บวกห้าจะได้ห้า หกบวกหกได้สิบสอง บวกให้เหลือตัวเดียวนะครับได้เจ็ดค่อยเพิ่มเป็นแปด เป็นเก้าเป็นศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่ง หลักร้อยหลักสิบนะครับจะมีทั้งหมดอยู่ห้าตัวนะครับ ศูนย์บวกหกได้หก ตัวนี้บวกกันได้แปด บวกกันได้เก้า ได้ศูนย์ได้หนึ่งแล้วก็ได้สองแบบนี้ ส่วนหลักหน่วยนะครับ <coughs> เวลาบวกออกมาแล้วนะครับจะมีทั้งหมดหกตัวนะครับได้สอง ตรงนี้ได้หก บวกกันได้แปดนะครับแปดเป็นเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่ง เป็นสองแล้วก็เป็นสามแบบนี้ นะครับ จำให้ดีนะครับหลักร้อยหลักสิบจะมีทั้งหมดห้าตัวนะครับส่วนหลักหน่วยมีทั้งหมดหกตัวนะครับ ทีนี้ถ้าเราจับคู่กันนะครับหลักสิบกับหลักหน่วยเนี่ย ห้าตัวกับหกตัวจะได้ทั้งหมดสามสิบคู่ นะครับ เลขสามสิบคู่ถ้าเราไปเสี่ยงสลากทั้งหมดคงเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าเราไปคูณหลักร้อยด้วยห้าตัวเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบชุดมันเยอะมาก เราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อนอันดับแรกนะครับให้เหลือสิบห้าคู่ วิธีการตัดนะครับเราไปดูที่หลักหน่วยก่อน <coughs> นะครับให้วงไปที่หลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้า หลักร้อยครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนะครับ สามจุดนี้แหละจะเป็นตัวตัดในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับให้บวกรวมแต้มกันนะครับ สามบวกห้าได้แปด แปดบวกแปดได้สิบหก นำมาตั้งในตำแหน่งตัวสุดท้ายตรงนี้ นะครับเสร็จแล้วเราก็บวกคู่ของมัน หกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่ง หลังจากได้หนึ่งแล้วนะครับเราก็สังเกตที่หลักหน่วยว่าตัวไหนบ้างที่มันเป็นเลขคี่ เหมือนเลขหนึ่งเราก็วงไว้ แบบนี้ เวลาจับคู่กันนะครับห้าตัวกับสามตัวเนี่ยมันก็จะได้สิบห้าคู่แบบนี้ เราก็สามารถที่จะไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับ แต่ทีนี้สูตรนี้นะครับมีวิธีตัดให้เหลือแค่สามชุดได้ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับสามชุดนะครับ เราไปตัดที่หลักร้อยกับหลักสิบบ้าง หลักร้อยงวดนี้นะครับตำแหน่งสุดท้ายบวกกันได้เก้า หลักสิบบวกกันได้เลขหก เสร็จแล้วนะครับเราก็บวกคู่ของมัน แบบนี้นะครับ เก้าบวกกับห้านะครับได้สิบสี่ก็คือสี่ สี่ตัวแทนจะเป็นเลขเก้านะครับคำว่าตัวแทนเลขเนี่ยผมอธิบายทุกงวดทุกคลิปไปนะครับผลบวกของห้า เราเรียกว่าตัวแทนเลขอย่างเช่นห้าบวกสี่บวกห้าจะได้เก้า เก้าบวกห้าได้สิบสี่ ผลบวกของห้าจะเรียกว่าตัวแทนกัน หลักสิบก็เช่นกันนะครับหกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งตัวแทนต้องเป็นเลขหกนะครับผลบวกของห้านั่นเอง นี่คือตัวตัด นะครับ วิธีการเลือกตัวเลข วิธีการเลือกตัวเลขนะครับ ให้เรานำตัวนี้นะครับไปคัดตัวนี้ออกมาเลือกตัวที่มาพร้อมกันแบบนี้นะครับจะมีแค่ตัวเดียวทุกงวด เลขเก้าฟันธงไปที่หลักร้อยนะครับ จะมีทุกจะมีตัวเดียวทุกงวดนะครับเลขหนึ่งฟันธงไปที่หลักสิบแบบนี้ แค่นี้เองนะครับเราก็นำเลขเก้าหนึ่งนะครับไปจับคู่กับเลข เก้าหนึ่งสามที่เราเลือกไว้นะครับในตำแหน่งหลักหน่วยนั่นเองก็จะเป็นเลข เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง และก็เก้าหนึ่งสามนะครับ นี่คือเลขที่เราฟันธงในตำแหน่งสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดไปนะครับจะมีแค่สามชุดแบบนี้ ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราคิดจากหนึ่งเมษาก็ไปออกวันที่สิบหกเมษายนนะครับงวดนั้นออกมาเก้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งเก้า ตัวที่ถูกคือตัวนี้ เห็นไหมครับถ้าเราตัดถูกต้องก็จะออกอยู่ชุดหนึ่งนะครับภายในสามชุดแบบนี้นะครับ งวดถัดไปเวลาเราจะคิดอีก เราไปจดข้อมูลตามกองสลากออกให้ถูกต้องนะครับเรียงให้ถูกต้องอย่างที่ผมได้แนะนำไว้นะครับ แล้วก็นำปีพศมาตั้งเหมือนเดิมนะครับแบบนี้หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ จุดเราก็ใช้จุดเดิมนะครับหลักร้อยวงไปที่หลักพันรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้าบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขท้ายตรงนี้ นะครับใช้จุดเดิมนะครับแต่ตัวเลขไม่เหมือนเดิมนะครับ หลักสิบวงไปที่หลักพันรางวัลที่หนึ่ง หลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง นะครับ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่งไปบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง แบบนี้ จุดสุดท้ายก็จะเป็นตัวนี้หลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง อาจจะดูยากหน่อยนะครับเพราะว่าเลขสามตัวตรงนี้นะครับไม่ใช่ถูกได้ง่ายๆนะครับ หนึ่งในพันนะครับบางคนไม่รู้นะครับ ถูกได้หนึ่งในพันนะครับถ้าเป็นสองตัวนี้ หนึ่งในร้อยนะครับ ถ้าเป็นรางวัลที่หนึ่งเนี่ย หนึ่งในล้าน ยากมากนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับวิธีการตั้งตัวเลขนำเลขห้ามาตั้ง แปดบวกหนึ่งได้เก้า นะครับถ้าดูไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยนะครับไม่เป็นไรนะครับใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ เดี๋ยวจะส่งไปให้ นะครับส่งให้เฉพาะท่านใดที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เราไปนั่งคิดเองทำเองได้งวดถัดถัดไปนั่นเองนะครับ ห้าบวกแปดได้สิบสาม ตรงนี้เลขแปด สามบวกเก้า สิบสอง ตรงนี้เลขแปด แล้วก็บวกกันลงมา ได้สิบคือศูนย์ตรงนี้ได้สิบห้าคือห้า บวกให้เหลือตัวเดียวนะครับได้ห้าค่อยเพิ่มแต้มเป็นหก เป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วก็เป็นเก้าทั้งหมดมีห้าตัวนะครับ หลักสิบก็เช่นกันนะครับแปดบวกหก สิบสี่ บวกกันได้สองนะครับสองเพิ่มเป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้าแล้วก็เป็นหกแบบนี้ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับสองบวกห้าได้เจ็ด แปดบวกหก สิบสี่ บวกกันได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะครับ อย่าลืมนะครับหลักร้อยหลักสิบมีทั้งหมดห้าตัวนะครับส่วนหลักหน่วยจะมีมากกว่าตัวหนึ่งคือหกตัวนั่นเองนะครับ เวลาจับคู่กันก็จะได้สามสิบคู่เหมือนเดิมทุกครั้ง เราจะตัดให้เหลือแค่สิบห้าคู่ นะครับ เราก็วงไปที่จุดเดิมนะครับในตำแหน่งหลักหน่วยนั่นเองนะครับหลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้า หลักร้อยครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเองรวมแต้มกันนะครับสองบวกสี่ได้หก หกบวกสามนะครับ หกบวกสามจะได้เก้านำมาวางตัวนี้ ในตำแหน่งตัวสุดท้ายนั่นเอง เสร็จแล้วเราก็บวกคู่ของมัน เก้าบวกห้าได้สิบสี่ เพราะฉะนั้นนะครับเลขสี่เป็นเลขคู่ เราก็ต้องวงไปที่เลขคู่ มันจะมีเลขคู่อยู่สามตัวเลขคี่อยู่สามตัวนะครับวงไปที่เลขคู่แบบนี้ ถ้าจับคู่ถูกต้องก็จะได้สิบห้าคู่ สิบห้าคู่นะครับเราจะตัดให้เหลือแค่สามคู่ เราก็ไปตัดที่หลักร้อยกับหลักสิบบ้าง ตำแหน่งตัวนี้นะครับบวกกันได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง นะครับหลักสิบบวกกันได้สี่นะครับนำมาวาง นะครับมีที่ไปที่มานะครับไม่ได้อุปโลกไม่ได้ยกเมฆนะครับมีวิธีคิดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเดี๋ยวจะส่งให้แล้วก็จะบอกด้วยว่าตัวนี้คิดกันยังไง นะครับตัวเลขก็จะเหลือแค่สามคู่ บวกกันได้หก หกตัวแทนหนึ่งนะครับผลบวกของห้านั่นเอง ตรงนี้บวกกันได้เก้านะครับ เก้าตัวแทนสี่นะครับผลบวกของห้านั่นเอง แบบนี้ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับเราก็ตัดตัวเลข ตัวที่มาพร้อมกันนะครับหลักร้อยจะเป็นเลขหกก็คือจะมีแค่ตัวเดียวทุกงวดนะครับ ฟันธงไปที่หลักร้อย หลักสิบจะเป็นเลขสี่ ฟันธงไปที่หลักสิบนั่นเองนำไปจับคู่กับเลขที่เราเลือกไว้ ก็จะเป็นเลขหก เลขสี่ และก็เลขสอง เลขหก เลขสี่ แล้วก็เลขสี่แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเลขหก สี่ แล้วก็หกนั่นเอง เห็นไหมครับเลขทั้งหมดจะเป็นสามสิบคู่ตัด ให้เหลือครึ่งหนึ่ง สิบห้าคู่เรารู้จุดนี้แล้วนะครับ พอเรารู้อีกจุดหนึ่งนะครับหลักร้อยกับหลักสิบนะครับเลขก็จะได้สามคู่ประมาณนี้ทุกงวดนั่นเองนะครับวันที่สิบหกเมษายนนะครับ เราก็ไปเสี่ยงสลากงวดวันที่สองพฤษภานะครับ เลขที่ออกคือหกสี่สองนั่นเองนะครับ สูตรนี้มีความแม่นยำนะครับอยากให้เพื่อนๆนำไปพิจารณานะครับ ตัวนี้คือตัวที่ถูก นะครับนี่คือผลงานในงวดที่ผ่านมานะครับกับสูตรสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนั่นเองนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับเราสามารถคิดและพิสูจน์ด้วยตนเองได้นะครับเพราะว่ามีที่ไปที่มาชัดเจนแบบนี้ นะครับ ที่ผมได้วงตำแหน่งไว้ให้นะครับ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับที่มาทำตรงนี้นะครับ เราไม่ได้รู้นะครับว่าตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับไม่มีใครรู้ด้วยนะครับว่าเลขตัวไหนจะออกนะครับ ตำแหน่งทุกจุดมีความสำคัญนะครับ แต่ตัวสุดท้ายนะครับจุดนี้ กับจุดนี้นะครับสำคัญมากนะครับเพราะเวลาเราตัดออกมาแล้วนะครับตัวเลขก็จะได้แค่สามคู่แบบนี้ นะครับผม เราไม่ได้มายุยงส่งเสริมให้ทุกคนไปเล่นเหมือนกันหมดนะครับใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้วเท่านั้นนะครับอยากคิดเป็นอยากทำเป็นนะครับ สามารถทักมาสอบถามระเบียบการได้นะครับ ถ้าอยากจะเป็นสมาชิกกับทางช่องเรานะครับตามเบอร์นี้ ศูนย์ แปด แปด เก้า ห้า หก ห้า แปด สอง สี่ นั่นเอง เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ทักทายมาทางไลน์ได้นะครับหรือถ้าใครสะดวกโทรก็โทรได้เป็นเบอร์เดียวกันนั่นเองนะครับ สูตรที่ส่งให้นะครับ จะเป็นแบบนี้แหละ นะครับจะเป็นแบบนี้แหละครับผมจะวงตำแหน่งไว้ให้แบบนี้ เวลาไปคิดเองจะได้ง่ายขึ้นนะครับ ตำแหน่งตัวตัดก็เช่นกัน โดยเฉพาะตัวนี้ก็จะวงเพิ่มไปว่าตัวไหนบวกกันมาใส่ตัวนี้ตัวไหนบวกกันมาใส่นั่นเองนะครับ ใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้วเท่านั้นนะครับเราถึงจะส่งให้ นะครับผม เรามาดูงวดหน้ากันดีกว่า เรามาดูว่าวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับคิดได้ตัวไหนบ้างนะครับเราคิดจากสองพฤษภานั่นเองตั้งเหมือนเดิมนะครับแบบนี้ นะครับจุดก็ใช้จุดเดิมนะครับ หลักพัน หลักสิบครั้งที่สองของเลขหน้าและหลักสิบครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายบวกกันนะครับตรงนี้ หลักสิบใช้จุดเดิมเหมือนกันนะครับ หลักพันบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่ง นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือตัวนี้หลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับหลักแสนบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จุดสุดท้ายก็คือตรงนี้ นะครับจุดนี้ต้องใช้ตลอดนะครับหลังจากสิบหกพฤษภาออกไปแล้วเราไปคิดเองก็ใช้จุดนี้ ไม่ว่าจะออกตัวไหนออกมานะครับ แปดมาตั้ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้ามาตั้ง แปดบวกเจ็ด สิบห้านำมาตั้งตรงนี้เลขห้า หกบวกสองได้แปดนำมาตั้ง ตรงนี้เลขห้ามาตั้ง ทำแบบนี้ทุกครั้งนะครับ แปดบวกห้าได้สิบสามนะครับห้าบวกหกได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง บวกให้เหลือตัวเดียวนะครับได้สี่ สี่เป็นห้าเป็นหก เป็นเจ็ดแล้วก็เป็นแปด นะครับ มีปากกากระดาษก็จดไว้นะครับนี่คือหลักร้อยงวดหน้าวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับน่าจะออกได้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ หลักสิบบวกกันได้สิบคือศูนย์นะครับบวกกันได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง ได้หนึ่ง ได้สอง ได้สาม ได้สี่แล้วก็ได้ห้านี่คือหลักสิบ หลักหน่วยแปดบวกห้าได้สิบสามนะครับหกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่ง บวกได้สี่นะครับเพิ่มเป็นห้า เป็นหก เป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วก็เป็นเก้าแบบนี้ ถ้าเราจับคู่กันก็จะได้ทั้งหมดสามสิบคู่ สามสิบคู่จะตัดให้เหลือสิบห้าคู่ ใช้จุดเดิมนะครับ คงพอจำได้นะครับใช้จุดเดิมคือตัวนี้ หลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้า หลักร้อยกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของฝั่งเลขท้ายนั่นเองบวกรวมแต้มกันนะครับ ห้าบวกศูนย์บวกหนึ่งจะได้เท่ากับเลขหกนั่นเองมาวางตัวนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็บวกคู่ของมัน หกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับ วันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับ หลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งนะครับสามตัวข้างหลังนะครับน่าจะเป็นเลขคี่นะครับตามสูตรแล้วนะครับ เลขคี่ที่จริงมีห้าตัวนะครับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า แต่เราเลือกตัวที่มากับสูตรแบบนี้ ห้า เจ็ด และก็เก้านั่นเอง เพราะว่าสูตรนี้ยังไม่ผิดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันที่สิบหกพฤษภาเลขก็น่าจะออกเป็นเลขห้าเลขเจ็ดเลขเก้าในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ สิบห้าคู่ บางคนจับคู่ไม่เป็นวิธีการจับคู่จับแบบนี้ หลักร้อยนะครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับหลักสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเราก็ตั้งแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตั้งทั้งหมดสามแถวนะครับเพราะว่าหลักหน่วยที่เราเลือกไว้นะครับห้า เจ็ด เก้า มีสามตัวนั่นเองแบบนี้ นะครับลองพิจารณาดูนะครับนี่คือเลขสรุปสิบห้าคู่วันที่ สิบหกนะครับ สิบหกพฤษภาคมนะครับ หรือว่างวดหน้านั่นเองนะครับเลขสิบห้าคู่นะครับ ชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง นะครับ แต่ทีนี้เลขจะมีแค่สามคู่เท่านั้นนะครับถ้าเรารู้จุดนี้ หลักร้อย จุดนี้หลักสิบ ตัดแล้วนะครับหลักร้อยจะมีแค่ตัวเดียวนะครับภายในห้าตัวนี้หลักสิบก็เช่นกันนะครับก็จะมีเลขสามคู่ ที่เราเลือกออกมานะครับ แต่เราต้องรู้จุด สุดท้ายนั่นเอง ก็อย่างที่บอกไว้นะครับรับเฉพาะท่านใดที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มายุยงส่งเสริมหรือว่าชักชวนให้ทุกคนไปเล่นเหมือนกันหมดไม่ใช่นะครับ ใครชอบเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ ศูนย์ แปด แปด เก้า ห้า หก ห้า แปด สอง สี่ นะครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ทักทายมาปรึกษากันได้ อยากเป็นสมาชิกกับทางช่องเรานะครับ หรือจะโทรก็ได้นะครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วยนะครับ ส่วนสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มอยู่แล้วนะครับ รอรับสูตรได้เลยนะครับ ผมส่งให้ทุกงวดได้ศึกษาได้เรียนรู้กันนะครับ นำไปพิจารณาในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับผม ห้ามนำข้อมูลเหล่านี้นะครับ ไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ เราสนับสนุนให้ทุกท่านนะครับ เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ชอบคิดชอบคำนวณอย่าลืมนะครับ กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ จะได้รับการแจ้งเตือนนะครับ รับข้อมูลก่อนใครๆนะครับ สูตรดีสูตรเด็ดผมมีมาแบ่งปันทุกงวดไปนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดก็ให้ได้ดังสมปรารถนานะครับ ขอให้โชคดีนะครับ ถูกรางวัลกันทุกๆงวดเลยนะครับ คลิปหน้า พบกันใหม่กับสูตรดีๆกับทางช่องเรานะครับ เราไปดูสูตรที่ออกเลข ศูนย์ เก้า ในงวดที่ผ่านมาด้วยนะครับ กับสูตรสองตัวล่างรัฐบาลนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ